วันนี้พาเพื่อนๆมาดูวิธีการเพิ่มหัวสปริงเกอร์นะคะ อุปกรณ์ก็มีข้อต่อ3ทางฉากนะคะ ตัวที่2วาล์วน้ำสปริงเกอร์นะคะ ตัวที่3หัวสปริงเกอร์ ตัวที่4ก็คือข้อต่อ90องศานะคะ ตามขนาดท่อของเรานะคะ เสร็จแล้วก็มีท่อ PVC นะคะ ตามขนาดที่เราใช้นะคะ วันนี้เราใช้ท่อสีหุ่นนะคะ ข้อต่อที่ใช้ทั้งหมดก็เป็นขนาดสีหุ่นนะคะ แล้วก็กาวทาท่อค่ะ แล้วก็จะมีกรรไกรตัดท่อนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่เราตัดแล้วเราก็นำมาต่อแบบนี้นะคะ ทากาวแล้วก็ต่อให้เรียบร้อยค่ะ จากนั้นเราก็ไปตัดท่อเดิมที่เรามีอยู่ เดิมเราใส่ไว้แค่1หัวนะคะ แล้วก็ตัดทิ้งแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ลงไปแบบนี้เลยนะคะ ทากาวให้เรียบร้อยนะคะ วันนี้เราก็มาประกอบที่ต้นนะคะ ใส่หัวสปริงเกอร์ค่ะ ลงไปกับวาล์วน้ำนะคะ แล้วก็ต้องทากาวด้วยนะคะ ต่อให้เรียบร้อยค่ะ ข้อระวังก็คือเพื่อนๆเวลาที่ต่อ ให้วาล์วน้ำที่ใช้บิดนะคะ ให้อยู่ด้านนอกเพื่อเวลาที่เรามาปรับระดับน้ำหรืออะไรแก้ไขนะคะ จะได้ง่ายนะคะ ถ้าเราวางหัวตัวบิดนะคะ เข้าไปในฝั่งต้นทุเรียนนะคะ เวลาที่เรามาแก้ไขช่วงที่เราเปิดน้ำเราก็จะเปียกไปด้วยนะคะ ก็จะเพื่อความสะดวกของเรานะคะ แบบนี้นะคะ ให้อยู่นอกต้นแบบนี้นะคะ นะคะ ต่อแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ